สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ Farang Fang Kong จ้า พาพ่อแม่พี่น้องไปวัดจ้า ไปอืม มากับอาณาจักรอาณาจักรครับผมก่อน ครับ แล้วเนาะเนาะทางตรงระวังรถ ต้องเอาต้อง ไปตูดัวตูดัว จ้ะไปอืม ไปวัดเพิ่นจะมีงานมืออื่นจ้ะ มื้อนี้ Farang Fang Kong จะพาไอ้ ซอยเพิ่นเตรียมสิ่งเตรียมของจ้ะ เพิ่นมีอัน งานมืออื่น งานโรงทานมืออื่นมื้อนี้ จะเป็นมื้อเตรียมสิ่งเตรียมของ Farang Fang Kong จะไปซอยเพิ่นจ้ะ ได้ ใบ เงินไหลนองทองไหลมากับ หมักอันนั่นไง กับหมักบวบไงไปฝากคนไทยจ้ะ ไปฝากคนไทยด้วย มาไปเบิ่งน้ำกันจ้ะ ในงานมื้อนี้เพิ่นสิเตรียมหยังแน่เนาะจ้ะเนาะ ไปตาม Farang Fang Kong ไปเลยจ้า ไก่จ้ะ มาไก่จากกิโลพุ่นนี่พุ่นน่ะ
ร้อยร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบโลป๊าด มักไก่ร้อยยี่สิบโลจ้ะ
มามามา
ไว้เตรียมงานมื้ออื่น งานโรงทาน กำลังจัดผุนเสียงเพิ่นเสียงอีเอก เสียงกระดังก้อนหมู่
ลูกสาวหนูคือกันแหละ
มืออื่น
อะไร
ปักข้างหลังอีกแน่หนู
นี่
เอาหูจากปล่อยวางเนาะ
เพราะว่าเพิ่นทำแต่ไปตัดมาให้ตอนนั้นบ่มี
อันนี้ยังก็แต่งดอกไม้
มันก็ให้เฮาหยิบ
แต่งซ้อดอกไม้
อืม อืม
เอาแต่งแต่งแต่ง
ก็ม่วนนี่ล่ะจนลืมข้าวว่าเจ้าของอยู่ได้จักเดือนเนาะ
จ้ะ เนาะ
โอ้แต่เพิ่นสิมาวัน
คัก
แต่งให้มันงามชาติหน้าสิได้งามคือดอกไม้
สิมาเมืองฝรั่งเลยจังว่า
จ้ะน่ะ
อยาก อยากเป็นสีใดเลือกเอา
อาจารย์เพิ่นว่า โอ้ยสิไปหยังเนาะว่า
อืม
อยู่พี่ล่ะบ่ต้องไปดอก บ่ไปก็บ่มีเงินแล้วเนาะ
เอาตั้งเป็นคู่ไว้นะเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิจับบ่ถือคู่
ข้างล่างกับใบ
ข้างนั้นมันบ่มีทั้งหลังหลายก็เลยบ่ได้ใส่
นี่เป็นคู่เด้อ
มันเป็นไอ้คู่กันแต่ละอัน
ไปตัดมาหมองละหน่อยละหน่อย้เตี้ย
โอ
อันนั้นคู่นั่นอันนี้คู่นี้
ดามันฉลาดเนาะ
อันอันอันดอกสีเหลืองตุมุติมิอันที่เฮาขึ้นไปทางเขานะเสียดายให้
อันไหนคู่ใด
เนาะ
อันไหนคู่ใดพี่
เฮาบ่รู้เด้เนาะ
อันนี้คู่นี้อันนั้นคู่นั่น
เนาะ พี่แบบว่า
สิเอาอันนี้ใส่ทั้งหลังมัน
อืม
มองตอนนั้นมันบ่ทันได้มี
อันนี้คู่นี้มันสิถือแดดเดี๋ยวมันสิ
บ่ได้ลมหัวลงกวนปันเคยโคกขึ้นภูเขา
อืม อืม
เออ ซ้ำกันกับพญายเกียรตินั่นแหละ
อันนี้เฮ็ดบักเบงจ้ะ อู้
โอ้ยมันหยัง
อู้
มันหยัง
ลูกบอลเตะลูกบอล
มันหยังมันหยังโอ้โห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 
ตกใจเบิด
อยากตำบักหุ่ง
ใส่ถั่วตำหุ่งคนซะ
นี่นะมันลงหลังบ่ขึ้นเทิง
เพิ่นตำบักหุ่งมาให้กินหมา
แม่นตบบ่แม่นบ่เมื่อกี้นี่เห็นเพิ่นยกมา
จ้า เพิ่นเฮ็ดนี่ เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแนวกิน
กินแม่กินแม่เอาห่อไปกันเลยตัว
เห็นตำบักหุ่งอยากกินตำบักหุ่ง
กับแก้ม
แก้ไปกินแม่
ไปไหม
เนาะ
นั่นเพิ่นเฮ็ดบักเบง
มะละกออยู่บ้านคือลูกไปเอาไว้เอาไปต
หืม ป้าดุนจะไปน้ำอยู่หวะ
ไปตัว ห้องห้องจอกจอกอยู่นั่น
อ่ะ อ่ะ
ไปไปสองชั่วโมงนะเท่า
เอาไปตำนู่น
เอาเจ้าสิตำไปกินน้ำทางบ่
เอาไปตำนู่น
อ๋อแต่ดุนก็จะไปน้ำเพิ่นจะบ่
บอกเอาไปตำไป
หมอขึ้นไปกินข้าวทั้งบ้านมีแก้ว
นู่นไม่ใช่เหรอ
โอ
สิ้น
้
แล้วแล้วกินเขาดูไปพุ่นแล้วไปกินเขา
อ่า
อืม
นี่ได้บักเบงสวยงามออกมาแล้ว
ฝีมือล้วนๆบ่
ฝีมือขี้มือล้วนๆเลยสวยงาม
ฝีมือล้วน
อืม สวยมากเลยบากเบง
ๆอ่ะอันนี้ร่องเลยบ่น้องดาว เอานี่ร่องเลยบ่
บอกเอาสิอันปิดเลยนะ
จ้า
นี่ของเตรียมไว้พรุ่งนี้ เบาๆ ดูสมอง นี่น้องไอซ์ขนสังฆทานนี่อาณาจักรอาณาจักรแหวหันมองมามองก่อนกับไอซ์ไอซ์เดินมาก่อน ไอซ์เดินเข้ามา ขนสังฆทาน ช่วยช่วยกันป่ะ นี่ ช่วยช่วยกัน
ไปลงของใครวะ
ไม่มีว้าพูดเฉยๆ เอ้ยนี่ เต้นเตรียมไว้พรุ่งนี้พุ่น อาหารการกินมีอย่างแน่
เจ๊หมวย
อันนี้มีกะทิ
ไอ้ใบยาวๆเนี่ยเขาเอิ้นผักเปรี้ยวนี่นะ
น้ำ นี่มาเตรียมของซอยกันจ้ะ มื้ออื่นจังสิได้มา เสร็จเรียบร้อย
บอกราคามีผู้อ่อนใส่นะเขาว่าตั้งไว้นี่ราคามีผู้ใส่
ซาไข่มุก
ราคามีผู้ใส่
คนเยอะ คนกำลังทยอยมา อันนี้น้ำ มุก มีซาไข่มุก อืมเห็นปะ มีแก้วมีน้ำ อันนี้ซา เนี่ยก็ซาเขียว
ชาเขียว
คุณเนี่ย
ชาเย็นชาเย็น
ซาซาเย็นวะ
เอ่ออันนี้กาแฟเย็น
อันนี้ กาแฟเย็น
เออเขาจะเขียนไว้เดี๋ยว
เออเป็นเขียนแม่นแล้วเจ้าเห็น <laughs> ไปว่าเห็นละ
เออ
อาทอละ เดี๋ยวไปทายหมองอื่นอีก อันนี้ทอดไก่ทอดไก
ทอด่ไก่ทอดเกี๊ยวหนุนเกี๊ยวก็ยัง
เชฟมาเองครับ
เซฟใหญ่
ไม่ออกเลย
เชฟมาเองครับ
เซฟใหญ่มาเอง โอ้ใส่กล้องยังซี่อันเดี๋ยวใส่กล้องกล้องเท่าใดนี่
อืม กูละหาสิ้นเก่าจักแล้ว
ตาม
ตามสภาบอก
ตามศรัทธาอยู่ที่วัด
กล้องตามสาธา
ตามศรัทธา
อืม
ให้อันนั้นเพื่อนที่กลับบ้านเพื่อนอันนั้น แต่ว่าเพื่อนให้กินอยู่นี่เพื่อนให้กินฟรี
เหรอ
ให้กินฟรี
อ๋อเออ
แบบใดแบบ
ไม่ว่าจะให้กลับบ้านต่างห
อยากกิน
ผู้ใดอยากอยาก
าก
โอ้พยากกลับด้านกะอันจ่ายเงิน
เอากลับบ้าน อยากซอย
อยาก
มา
บริจาคเพิ่
เออ แต่ว่าที่เพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นกินฟร
น ช่วยบริจาคทำบุญว่า
ี
คันกินอยู่นี่ก็หยิบฟรี
งั้นเถอะ
เออ
ไอ้หยังน่ะ
เกี๊ยวเกี๊ยว
เกี๊ยว
เกี้ยว เกี้ยวว่าซั่นจ้ะเกี้ยวซ่า
เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าผักได้แล้วเนาะ
กำลังทอด
จากเซฟนุกกี้
นุกอีกหน่อยอย่าพึ่ง
มันพูดออกไปเลยนะ
พี่เข้าไปอยู่ข้างเชฟ
บอกอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ให้หน่อยเดี๋ยว พี่
เข้าไป
เข้าไปอยู่ข้างเชฟให้หน่อย
ไปอยู่ทางเทพนุก
อันนี้ข้าวเปียกเส้นสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า ขนมจีนจ้ะคุณน่ะ ขนมจีน พุ่นหม้อขนมจีนมาเบิ่ง พุ่นน่ะ หม้อใหญ่แท้ใหญ่ว่ะ ป้าบตีโท หม้อคักหม้อแน่หน่อยพุ่นน่ะ <laughs> พริก พริกถุงเท่าใดก็ป้าโอ้ยังบ่ฮู้ราคา ป้าดจะอ่อนเพิ่นขายของ พุ่นน่ะ ผักมันเผาก็มีเด้อจ้ะมันเผาก็มี
เป็นกิโลนะพี่มียกกิโลเนี่ยสิบกิโล
อืม มะเขือมะเขือมีหมดพุ่นน่ะ มะเขือ พริก
อันนั้น
ตะไคร้ก็มี อืมสดๆจ้ะของสดๆ
ให้เขาเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวให้
อืม ลูกซุปสวยๆจ้ะ
เน้นเน้นไปที่ขนมมาใกล้
เบิ่งขนมงามๆจ้ะ ขนมสวย จัดสวยมากเลย
โอเค เอาเลย
ไอ้น้อยไม่ได้เอามาเหรอ
สวยขนม
บอกให้มันเขียนหาออยอยู่ เหรอ
อ๋อนี่อันนี้ ไม่เป็นไรนี่เปิดแล้วเนาะ
ค่ะเปิดหมดแล้วค่ะ
เปิดหน้าแล้ว
ค่ะ
เออมือนั่นกับเม็ดใส่เม็ดไปหากัน
นี่มันมีกะทิไปกินมีกะทิกันนะมาเยอะเลย
กินแล้วกำลังกินอยู่นั่น <laughs>
ดีแล้วเขามาอยู่นั่นอยู่ยังไง
เออเนาะ ผาปลาผาปลาทอดผาปลา
บ่เมาไก่กันป้อนเนาะเมาบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น
เออ ทอดผาปลา
ไปพุทธเท่าไดเสียงหายล่ะ บ่เมามันก็ป้อนบ่เป็นแล้วเนาะ เข้าเรียนออกไปกิน
มาเลยไหมมีมี
ไม่แฮวผาปลาน้ำกัน
เราวิ่งออกไปซบข้างนอกก่อนนะ
โอ้ยอหย่างก็เว้าถือบ่ ผาปลาสิ
ป้า
ป้า
ผาปลาจ้าผาปลา
โอ้ยน่าจะมีกระลองมาเนาะ ขอไปก่อนเลย
เขาอยากจะเป็นนักป้าเขาต้องอยู่หน้าได้ล่ะหน้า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 
เออ เอาเอาเขาคือถอยมาอยู่ข้างหลังสัน
จ้า
จ้าเขาอยากเป็นนักป้าต้องอยู่ข้างหน้าได้ล่ะเออ
ไปแม่ ไปแม่ไปมวนไปแม่
ฟ้อนตามคลองได้ อ๋อเป็นนั่งสนมกันได้ดอก
เอาให้นักสนุก
มันบอกคักทอหนาเนาะ
ไป
ไปไป
จริงจับอยู่กัน
มันอีฝ่ายมันแลนแบบ
ฮะ นี่เราก็อยู่ตรงนี้แหละ เออ วันนี้ก็ได้บุญ
นี่ เอานี่เด็กผู้ใดถามหาพี่เจน
ไงพริกก็ยำ
ของยังหลายอยู่ตอนน่ะ ระวังตกบันไดเด้อ
โอ้หมอน้ำหวานหมอน้ำหวานเนาะกับมัน
บันไดบันไดเด้ อข้างล่าง
ระวังเด้อเขาเฮงจะลือวัด
ระวังเด้อ
มาวัดนี้ตกบันไดต้องเอารถอันส่งเกียร์ไปเด้อ มาลือมาลือจังไดไปละเด้ส่งเกียร์มาเอาละเด้
บ่มีเพลงมวนมวน
เดือดทิมแล้ว
ใส่
มาซอย
โอ้ยสิฟ้อนกับฟ้อนบ่ได้บัดนี้ ก็เจ้ากินแล้วก็เจ้าก็นอน
เอาเงินมาเทขันหมาก
เอ้ยเจ้าบ่มี แน่เราจะลำมาอยู่
ค่ะผสมแป้งใหม่ค่ะ
นี่หน่อยมันคักคักๆเบิ่ง
หาลูกสาว
ระวังบันไดเด้อ
นี่แหละจังคัก ได้รำแต่ตรงนี้ก็พอไปแล้วเงียบ
Bravo, David, bravo.
เอาเหนื่อยเหรอ เอาทำบุญเหนื่อยที่ไหนวะ
ใกล้สุดแล้วใกล้เสร็จแล้ว
อีกรอบนึงลูก
กล่องมารอบสุดท้าย
โอ้ยเสียดายงั้นเอากองต้นกล้ามาทิ้งไว้ที่วัดเลยนะ วันหลังจะได้เห็น
บางหันก็เห็นเพิ่นเต้นอยู่
เป็นลมก่อนเย้โอ้เย้
สงสัยไม่มีใครกินมีแต่คนหิว
หาที่นั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ขอเรียนเชิญหาที่นั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อที่ว่าเรา